สวัสดีทุกคนตอนเช้านี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำเมนูข้าวผัดทะเล เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันเลยครับ นี่ใส่ไข่ลงไป
มันต่ออยู่ปะ
นี่เราใส่ทะเลลงไปเลย นี่น้ำตาลนะคุณ ใช่ นี่คือเกลือนะ